วันนี้นะเราจะพามากินร้านร้านหนึ่งครับน่ากินนะเขาเรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ประดับครับร้านนี้ดังอยู่นะเคยออกรายการปัญญาตลาดแตก
จะห้าดาว
อ๋อ ใช่ไหม
อืมได้ป้าย
คือผมว่าน่ากินอยู่นะเห็นแล้วก็อยากเลยครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ประดับ โอ้อร่อยเลยมันมีความเค็มหอมจากน้ำซุปแล้วก็ไม่ได้ติดว่าหวานมากแต่ว่ามันกลมกล่อมครับอร่อยครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านแรกที่มาเลยครับ
เองเราประทับใจป่ะ นะ
อร่อย
โอ้โห
รสชาติที่ผมกินเนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆเขากลมกล่อมแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบรสไหนเนี่ยก็แบบปรุงตามใจชอบเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วโดยรวมของเครื่องเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดเองหรือว่าตัวสะโพกเป็ดหรือเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีไม่มีกลิ่นรู้สึกว่าแบบมันคาวกลิ่นสาบอะไรไม่มีเลยนะทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ทำแบบ work อ่ะ ทุกคนถ้าอยากมาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ประดับอยู่แถวนวมินทร์35แวะมาได้ทุกวันเลยนะเปิดตั้งแต่8โมงจนถึง5ทุ่มนะครับทุกวันเลยนะครับผมฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊ประดับด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ